เลยช่วงนี้ละ
กำลังอิน
ผมอินมานานแล้วทำอาหาร
อื้อหือล่าสุดแบบหวานมากไง
อาหารมันหวานสเต็กมันหวาน
เออ
ใส่น้ำตาลเยอะไปหรือเปล่า
เขาผัด เอาเหรอเขาผัดใช่ป่ะทำอะไรอ่ะ
ใส่น้ำตาลไปเยอะไปหรือเปล่า
อ๋อที่บ้านโบเหรอ
เอ
เอ
อ
อ เนี่ยเราเนี่ย ทำ
ก็ถามมาตรง
เอา
ทำไมถามตรงๆไม่ได้เหรอถามตรงๆไม่ได้ถามมาเลย
เอา ใหม่อ่ะได้ได้ได้ อ่ะอ่ะล่าสุดไปทำอาหารให้เขาทำอะไรทำอะไรยังไงยังไงบ้างอะไรเล่าสิ
คือจริงๆแล้วอ่ะเราไม่ได้ไปทำให้หรอก
ทำไม
โบก็คือเรียกว่าลง story อวยนิดหน่อย
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็ไปทำให้คือเราอ่ะแค่เหมือนไม่ได้เจอน้องไปมิลานมาเนาะดอเช่กับบาน่าสวยมากนะแล้วก็
ใช่
อิตาลีเหมือนกันเลยเนาะ
อยู่ก็อยู่ก็อวย
เออไปอิตาลีด้วย
เอออิตาลี
เออ
น้องไปอิตาลีมา
ด้วยเออ
เออ
น้องไปอิตาลีมาวันนี้ผมเลยได้ไปออกงานอิตาลี
อยู่ก็อวยเออ เออ
ขอบคุณน้องยัง
ขอบคุณน้องเรียก
ขอบคุณค่ะไม่ใช่ไม่เกี่ยวแต่คือน้องเพิ่งกลับมาแล้วแบบเราเหมือนผมก็ละครหนักน้องก็ละครหนัก
เออ อ่ะแล้วต่อ เออเออเออ
ก็เลยไม่มันดูคิวแล้วอ่ะแบบอีกนานกว่าจะไม่ได้เจออะไรเงี้ยวันนั้นพอดีว่าน้องมีงานบ่ายแล้วเราว่าง
โอ้ลูก
ก็เลยแวะไปหาที่บ้านก่อนไปเจอหน้าที่บ้านก่อนช่วงก่อนน้องออกจากบ้านอะไรเงี้ยแล้วบังเอิญว่าแม่เขายังไม่ได้อาบน้ำแม่โบทำอาหารทำข้าวผัดอยู่เลยไม่ได้อาบน้ำก็เลยบอกว่าให้เล็กอ่ะ ทอดปลาสลิดให้หน่อย
อ๋อ
เราก็เลยเข้าครัวไปทำให้เพราะเราก็ทำเป็นอะไรเงี้ย
ก็เลยเป็นข้าวผัดปลาสลิด
ข้าวผัดปลาสลิด
ก็เลยเป็นข้าวผัดกับปลาสลิด
เออ ให้โบทาน
ให้โบใช่ครับ
เขาว่าไงบ้างอร่อยไหม
แม่คือแม่ทำให้โบกิน
เขาว่าอร่อยไหม
เขาชมไหมว่าอร่อยไหมหรือไง
ปลาสลิดที่เราทอด
คือด้วยความที่ปลาสลิดอ่ะมันก็ไม่ต้องปรุงรสอะไรเนาะมันก็แค่เอาไปลงน้ำมันทอดให้สีเหลืองกรอบน่ารับประทาน
เออ
เออ
แล้วก็เอาขึ้น
เออ
หั่นแค่นั้น
ใส่ใจเปล่าใส่ใจลงไปด้วยหรือเปล่า
เราก็ตั้งใจทำให้มันไม่ไหม้
อ้าว
ไม่ไหม้หรือไม่ไหม้
ไม่ไหม้
ไม่
อ๋อ
เล็กแล้วส่วนใหญ่เล็กได้ทำแบบอาหารอะไรให้โบกินบ่อยไหม
นั่นแหละแค่นั้น คือจริงๆก็มีบ้างครับผมแต่ว่าด้วย ความที่เล็ก จะไม่ค่อยทำใส่กล่องอ่ะหรือเอาไปให้อะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็เวลาไปแบบไปที่บ้านหรือไปบ้านเพื่อนแล้วเราทำอาหารเราจะชอบทำอาหารอยู่แล้วไงเรา
เออ
เม
ไม่ได้กินพร้อมกับเพื่อนๆกับ
เมนูไหนที่เขาแบบว่าเฮ้ยทำให้ฉันกินหน่อยฉันชอบจังเลยเธอทำอร่อยอร่อย
ก็มีสเต็กอันหนึ่งแล้วก็เมนูอื่นก็จะมีแบบพวก
เออ
แป้งแบบสปาเกตตี้อะไรเงี้ย
อ๋อ เออ
นี่คือทำปุ๊บ
อิตาลีอีกแล้วอิตาลีอีกแล้ว
ทำ
อิตาลีอีกแล้ว
นี่เลย
เข้าเรื่องอีกแล้ว
เนี่ยวันนี้ก็เลยต้องช้อปปิ้ง
อ๋อ
ที่งานนี้ซะหน่อย
แปลกๆนะ
คือทำทีไรปุ๊บ ได้ใจโบไปเลย
เออ
เขาก็กินคำสองคำ
อ้าว
โอ้โห
แล้วเรา
อ้าว
น้องกินน้อยน้องกินน้อย
เคยกินฝี แล้ว
อ๋อ
น้อยใจไหม
เราเคยกินฝีมือโบไหม
ฝีมือน้องเหรอ
เออ เอาละ
โอ้โหโอเค
เอาละ
การแสดง
เป็น
ไม่มีไม่มี
ไม่เป็นไร
คำถาม
หา
หางานให้มากเลยเนี่ย
หาเหตุเหรอ
เคย
เออ
อร่อย
แล้วมันอร่อย
นะแต่น้องก็ทำเมนูง่าย
เออ
มาม่า
เออ เหรอ
ๆยำเอ้ยหรือไวๆ
ยำ อะไรวะเออ
ได้
โอเค
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวอดเดี๋ยวอดไม่แล้วเราน้อยใจไหมเวลาเขากินเราตั้งใจทำแต่เขากินน้อยอย่างเงี้ยน้อยใจป่ะแบบเฮ้ยแบบมีป่ะ
เขากินน้อยเพราะเขาอิ่ม
อ๋อ
อ๋อ
กินน้อยดีแล้วเพราะว่าน้องน้องก็
หาเหตุหาเรื่อง หาเรื่องนะ
เออ
ร้านนี้ไม่อะไรถามนะ
<laughs> กรรมกรกรรมกร
เอากลับมาก่อน เอาต่อเปลี่ยนเรื่องนะ
แต่เออแต่เขาก็กินน้อยก็ดูแลเขาด้วยใช่ไหมล่ะ
คือเราก็อยากให้เขากินอะไรอร่อยอร่อยแหละแต่ว่าก็คือด้วยหน้าที่การงานอะไรต่างๆเขาก็กินเยอะมากไม่ได้ไม่ใช่แค่เพราะว่ารักษาหุ่นอย่างเดียวแต่ว่า
เออ
หลายๆอย่างน้องเขาก็แพ้อะไรเงี้ยพวกขนมปังพวกชีสอะไรก็แพ
โอ้ยอย่างนี้ก็อาหารของโบเล็กก็ต้องดูแลเป็นพิเศษด้วยใช่ปะ
้ คือกินได้นิดหน่อยฮะแต่ว่าก็คืออย่างที่บอกก็คือกินจะกินน้องก็รู้ตัวเองว่าจะกินนิดเดียวเพราะว่าเดี๋ยวมันจะผื่นขึ้นหรืออะไรเงี้ยก็ทำงานลำบาก
อ้าว รู้ว่าแพ้แต่เราก็ยังทำให้เขากินเงี้ยเหรอ
เขาก็กินนิดเดียว
โอ้โห
ไม่ใช่หมายถึงเวลาไปกินข้างนอกเวลาไปกินข้างนอกด้านนี้ไม่มีอะไรถาม
อ๋อ กินให้รู้รส
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึง
หาเรื่อง
นั่นนี่ถามคำถามหางานให้มากเลยอะเออ เคยครับเคย
เปลี่ยนเรื่อง
แม่ก็แม่โบเขา ค่อนข้างรักษาน้ำใจอยู่แล้ว ก็เลยต้องตอบว่าอร่อย
เออ
นอกจากอันนี้ก็คือเขาลือกันว่าเราไปซุ่มแบบแลกแหวนกันแล้ว
เออ
มั่นกันแล้วเออ
มันเงียบจริงปะเนี่ย
ซุ่มแล้วมั่นเงียบแล้ว ข่าวลือ
เอามือออกมา
อ๋อนี่จะเอาประเด็นนี้ออกมาพูดจริงเหรอ
เอาประเด็นนี้ด้วยใช่เอาเลยมา
โอ้โห ประเด็นนี้เขาเต้าข่าวกันง่ายมากเลย หันไปคุยกัน 3-4 คนแล้วเอานี้แหละ
ยังไงเอาเรื่องแหวนมันยังไง
อะไรนะ
เออ
อะไร
เขาให้แหวนเรา
มั่นไหมมั่นไหม
เขาให้แหวนทำไม
ไง
อ๋อวันของขวัญวันเกิดมันเป็นแบบ
อ๋อ
ไม่ได้ก็ไม่เชิงแหวนแทนใจอะไรแต่ว่าก็เป็นน้องเขารู้ว่าเราชอบอ c เซสซอรี่อะไรพวกนี้ก็ซื้อให้เป็นใส่เป็นอ c เซสซอรี่
เออ
แล้วมีคุณค่าหน่อยอะไรเงี้ยมันหมายถึงแบบมันก็เป็นของขวัญที่มีมูลค่าแบบ
เออ
ไม่ใช่ของที่แบบ มันคือของที่มีมูลค่าไปเรื่อยๆอ่ะเนาะ